เลือกเอาผ่าน DVR Password 1 2 3 4 5 Connect เรียบร้อย เราเข้าแอป YouCam ที่โหลดมาจาก App Store หรือ Play Store นี่เข้าได้แล้ว ฟังก์ชันหลักๆมันจะบันทึกตลอดเวลา ตั้งแต่เราสตาร์ทรถปุ๊บกล้องก็ทำงานบันทึก เปลี่ยนมุมมองได้ ด้านหลัง ด้านหน้า เปลี่ยนมุมมอง ดูไฟล์ที่บันทึก มันจะบอกให้หยุดบันทึกก่อน ก็เป็น ไฟล์หน้าหลัง หน้าหลัง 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 ส่วนเราตั้งค่าต่างๆ ให้บันทึกครั้งละ1นาที เลือกได้ถึง3นาที ในการต่อรอบต่อคลิปนั้นๆ HDR เปิดบันทึกเสียงไหมอะไรพวกนี้ อันนี้ format memory card เวลาใช้งานรถ อย่างน้อยทุก1เดือนควรจะ format memory card ไม่งั้นหน่วยความจำหรือ memory card มันจะ error ปุ่มบนสุดปุ่ม reset กด reset มันก็จะคืนค่าโรงงานทุกอย่าง ส่วนนี้ก็เป็นปุ่มพวกปิดเปิด ส่วนไอ้รูปกล้องเนี่ย มันก็เป็นลักษณะ ถ้าเรากดปุ๊บมันจะถ่ายภาพ แล้วมันจะบันทึกใน Memory เป็นไฟล์ภาพถ่าย ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น Memory Card อยู่อีกด้านหนึ่ง ในการเอาออกแล้วกดเข้าไปให้มันก็เด้งออกมา กล้องจะทำงานเองอัตโนมัติเวลาเราสตาร์ทรถ แล้วก็บันทึกเองตลอดเวลา เวลาเรา connect ผ่านมือถือเราจะ connect ผ่านได้มือถือได้ทีครั้งละเครื่อง เราจะไม่ได้ดูพร้อมกันหลายๆเครื่องไม่ได้